เอาแล้วนะต้องกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมนะตอนนี้คุณอยู่เกม Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับ ซึ่งถ้ามีเสียงอะไรแทรกหรือแสบๆหูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมา new game กันนะ เพราะว่าเล่นค้างไปสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะเพิ่งนึกขึ้นได้อยากลอง cast นะฮะ ก็เลยก็ต้องขอไปด้วยนะครับที่เล่นเลยไปแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ new game กันใหม่เลยนะครับ เล่นในอย่างนี้เลยอ่ะ โอเค
Your world as you knew it is gone. How far will you go to bring it back? Shepherd created a war, but only we knew the truth. Nikolai, we've got to get Soap out of here. Ah, I know a place. Get him inside! What the hell kind of name is Soap, eh? This safe house is up ahead. Keep moving! Bloody way, get a doctor! Back up, back up! Keep pressure on that wound! I'm trying! Hang in there, my friend. He needs help now! We're losing him. Charging. 3, 2, 1, clear!
What's the sit rep on New York?
The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight.
We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request?
JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal.
Overlord, Metal 01 is up on Greenside.
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over.
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over.
Copy all. We'll get it done.
โอเค นะครับ มา เราได้เริ่มเล่นกันแล้วนะครับ
Frost!
ตอนนี้เราอยู่ในนิวยอร์กนะครับ เวลา 4:18 ครับ
Get switched on. We gotta move now!
โอเค เราต้องออกจากรถนะครับ รถเราคว่ำนะครับ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สงครามนะครับง่ายๆยิงมา ยิงไม่ได้ดูคนข้างล่างเลยนะครับ โอเคส่งแม็กมาให้เราแล้วนะครับ
Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here. Let's go!
โอเค let's go
You up? We're good.
ถ้าเสียงเกมดังก็ต้องขอไปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เบาก็บอกมาได้อ่ะ เล็งขวา ยิง มันหนักแน่น ปืนมันหนักแน่น เราช้าๆมันมาทางนี้ ไหนว่ามันไม่เห็นโว้ย โอ้ยจะตายแล้วโอ้ย วันนี้ครับ เสียเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหไม่มาแล้วในจังหวะนี้ไอ้ปืนใหญ่ไม่ได้ยิงหรอกโอ้โหยิงกันหน่ำใหญ่เลยอ่ะ ไม่สนใคร ไอ้นี่ล้มไปเถิด ล้มแล้วก็ล้มไปเถิดจะตายอยู่แล้วเนี่ย ตายยังโอเคตายแล้วเอ้ยไอ้นี่ยังไม่ตาย กูจะตายแล้วเว้ยโอ้โหทำไมฟันแบบ รถระเบิด แล้ววะเปิดมาก็โชว์ความกากให้คนอื่นนะแล้ว เอาเว้ยอ๋อ <laughs> มันเปลี่ยนลำกล้องเฉยเลยนะครับอันนี้จะมองไกลขึ้นนะครับแล้วก็จะสั่นมากขึ้นถุย รถนะครับรถมันสั่นเอ้ยรถมันเคลื่อนไหวเราก็เลยสั่นนะครับอุ้ย แต่ผมว่าอันนี้ไม่ดีว่ะกล้องนี้ไม่ค่อยดีต้องใช้ระยะไกลๆนะครับ นั่นไงยิงอยู่ จะยิงโอ้ยไปไหน ไม่แหลกบอกเลย ยิงแบบไม่เล็งก็ได้นี่เอาโอ้ยแต่นี่ต้องเล็ง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหลบอะไรหลบอะไรเรา เนี่ยระเบิด มัน รถมันระเบิดตรงนี้นะครับ นี่ไง
Friendlies, hold your fire!
ตายยังตายยังยังไม่ตายอีกโอ้ยแม่งยิง ไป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  นี่
Eyes on the exchange!
มาเองเลยแถวนี้
Left side, dead ahead!
ขาเดี้ยงเฉย
Contact front, hostiles in the open!
นะตรงนี้ต้อง หยุดพูดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธินะครับ RPG ด้วย
Heads up, bird incoming! Get off the street! Go right, go right!
โอเคไปทางนี้โอเค มาถึงแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงนะจากไหน
Come on, Frost, let's go!
โอเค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 
What's the game plan? Same as before. Burn the jammer, kill the bad guys.
<laughs> วิ่งเบียดกันทำไม
On the stairs, on me.
รีบหรือไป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 ทีละคนทีละคน พวกนี้ก็เดินช้ากันจัง
Bridge, truck, hold here till my signal. Frost, with me. Raj.
อะไร ถีบอย่างนั้นแหละ
Let's keep moving!
นั่นไงข้างบน นะครับตรงนี้ต้องปรับกล้องนั่นไงครับข้างบน แล้วก็ ตรงข้างหน้ามองไม่เห็นโว้ยโอ้ยจะตาย เพื่อนจัดการที มองไม่เห็นว่ะอยู่ไหนวะ นั่นไงเห็นแล้วโว้ย ตายซะ ไปแล้วเพื่อน ยังต้องใช้อยู่โอ้ยนั่นไง ใครยิงมา ยิงมาจากข้างล่างนะครับ มีไหม นี่ไง ยิงไม่โดนวะ ยิงซ้ำเผื่อมันไม่ตาย โอเคเพื่อนไปเร็ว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 ไม่ต้องมาสนใจมันนะครับ
Bridge, truck, tighten up.
ถึงก่อนหน้าเพื่อนแล้วครับในจังหวะนี้ รีบมาดิครับ
Maintain the timeline. We need to hit the exchange.
ไปเลยให้ไปก่อนเลย เชิญครับ
Multiple voices. Alley behind the door.
โอเค
Frost, toss a nine
แฟตนะครับ ไปกิน กูก็โดนด้วย เต็มเต็ม
Wall Street. Jammer's not far. Watch the windows and doors. Double check the shadows.
โอเคครับ ไปก่อนเลยครับ
Shooters in the store below.
วันนี้ เปิดก่อนได้เปรียบ จริงหรือไม่
Grinch, take up Overwatch while we clear the
ตรงนี้
Contact!
โอเคเยอะเยอะในจังหวะนี้เยอะ เยอะหลบ หาที่หลบหาที่กำบังกดจีเพื่อปาระเบิด ระเบิดโอ้โหระเบิดมาไอ้ระเบิดนั่นก็ คว้างแบบไม่ไกล เอาโดนเพื่อนเฉยเอาระเบิดมาเพื่อนรับแทนที มันสามารถปากลับได้นะครับแต่เราไม่ปา ชอบให้เพื่อนปาให้นะครับ ไปกินครับ ต้องโดนสักคนเหรอวะ โอ้ยโอ้ยยิงมาจากไหนวะ มาจากไหนวะ โอเคคราวนี้นะครับเราจะไม่ประมาทแล้วนะครับ ต้องเก็บกระสุนด้วยนะครับเพราะว่าใช้เยอะใช้เยอะแน่นอน จังหวะนี้นะครับ โอเคมันมาปุ๊บเราจีไปเลยครับเจ้านี้จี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 หรือเปล่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีให้เก็บด้วย เอายิงมาจากไหนแล้วโอ้ยิงหนึ่งได้สอง จี ปืนแล้วเนี่ยอ๋อปืนระเบิดเอาไว้ใช้ที่อื่น ไว้ใช้ในสถานการณ์อื่นนะครับสถานการณ์นี้น่าจะไม่พอไม่น่าจะไม่เหมาะ เฮ้ยโอ้โหระเบิดมา จีจีซี่โอ้ มายังไงวันนี้มันก็ต้องผ่าน
Switch them off.
ก็จะมาแบบสเตลสักหน่อย ยังไม่ตายอีก ตายหมดยัง
While we clear the store.
โอเค จังหวะนี้มันมาแล้วเราต้องกด G เลยครับ เอาไปกิน มุมนี้คือมุมของเราครับในวันนี้กูไม่เก็บกระสุนแล้วครับ ไม่เก็บกระสุนไว้แล้วเก็บไว้ทำไม โอ้จะตายเอา เอ้ยลืมเก็บอ้าวเก็บไปแล้วโอเค เก็บไปทำไมก็ไม่รู้นะครับเก็บเอาไว้เกมมันให้เก็บ ยิงโดนแต่เกาะมีหน้าทำไมยิงไม่เข้า มันอยู่ตรงไหนวะข้างๆข้างๆนี่ไง ข้างๆนี่ไงโอ้ยชิบหายจะตายหาที่กำบังด่วน เพื่อนขอหลบด้วย จะตายเอา เย็ดเค
Street, go! Hold fire, Anvil team approaching. Anybody hit? We're good. What's the sit rep on Midtown?
ไปครับ วันนี้
The Russians have it locked down. They're kicking our ass. Can't get through. Any word on air support? Still nothing. Guidance systems are scrambled. We need to get that jammer down. They're dug in. Squad, get on the XM25 and flush them out!
ใช้กล้องนี้ดีกว่านะฮะ โอเคสลับปืนนะครับเพื่อใช้ปืนนี้นะครับปืนนี้ก็จะเหมือน rocket launcher นะครับ ใช่ปะวะ ไม่ น่าจะใช่นะครับเหมือน rocket launcher นะฮะแต่เป็นปืนแบบพกอย่างนี้นะครับเอ้ยเป็นแบบ
Memorial building to the north!
มืออย่างนี้นี่ไงเอาไว้ใช้อย่างนี้
Push forward!
ไหนอีก โอเค จังหวะนี้ครับ reload กระสุนครับกระสุนแม่งจะหมดแล้วครับ เฮ้ยชิบหายระเบิด ใครยิงวะครับ ยังไม่ตายเหรอครับ ยิงไปทางไหนครับโอ้โห RPG ต้องจัดก่อนเลย RPG เนี่ยไอตัว RPG เนี่ย นะมันพุ่งแล้วมองไม่เห็นเลยครับในวันนี้ ไปครับ เปลี่ยนลำกล้องเฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนปืน เปลี่ยนลำกล้องเฉยๆเอากระสุนมันก็ไม่ได้ reload แต่พอดีมันไม่รู้ก็เลยดีไป กระสุนหมดแล้วครับเอา AK มาครับ ใช้ประทังชีวิตไปก่อนอันนี้ AK มีกล้องไหมโอเคเอาต้องมีกล้องไว้นะครับอ๋อนี่ไง
We'll secure the lobby while you hit the trading floor.
เอาปืนนี้เอา ปืน AK ดีกว่าฮะและนี่ก็คือกล่องกระสุนนะครับเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคตอนนี้ปืนเราก็มีครบกระสุนครบแล้วเฮ้ยจะ โอ้โหปืนโคตรหนักครับบอกเลย เสียงนี่ก็รู้แล้วว่าหนักยังไง นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง นั่นแหละ เฮ้ยระเบิด ดีนะไม่ไปแถวนั้นโอ้โหมาจากไหนเนี่ย ตายไหม ตายไหมยิงตูด โอ้ยเอาระเบิดไปกินโว้ย โอเคนะเราจะไปทางนู้นนะครับ ทีมเป็นเราเป็นความหวังของทีม จะตายไม่ได้ตายแล้วเกมจบกูเป็นคนเล่นนะครับ ถ้าบอทไปได้ให้บอทไปนานแล้วครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าตบเนี่ยเมื่อกี้มันจะตบเรานะครับแต่เราตบไปก่อนนะครับในจังหวะนี้หูลิ้นรัวปากรัวครับปากรัวไม่ใช่ลิ้นรัวปากรัวใครยิงวะยังไงยังไง ยิงไม่โดนเลยยิงขาดีกว่าเอาฝั่งนี้ด้วยเอาไปกินครับระเบิด ก้อนมันเริ่มไอ้นั่น รู้ทันเอาไอ้นี่ก็โดนแล้วไม่ตายอีก โอ้ my god ในจังหวะนี้ ไปแล้วครับ เพื่อนหนุนไปก่อนเลยอ้าวตุกเราไปก่อนเหรอโอเค ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ยังไงครับโผล่หัวขึ้นมาปุ๊บ มาจากทางนั้น จบยังไม่จบอีกเอาไปกิน ระเบิดเอาไม่โดนอีกโดนปะวะน่าจะโดนนะครับ มันจะเต็มหน้า ตูนี่แหละ
Frost, put thermite on the jammer's power supply.
อุ้ยเอา
We'll cover.
ไปกินเว้ย เฮ้ยโอ้โหระเบิด กลัวระเบิด การที่จะปากลับคืนไม่ได้นะครับมันต้องอะ ลืมดูคนเลย จะบอกไว้ก็ได้นะครับว่าเกมนี้เล่นยากมากนะครับ ไม่รู้ว่าคนอ่อนเฮ้ยคนเล่นอ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่สามารถบอกได้ นะจังหวะนี้มันอยู่ที่ฝีมือ นะครับ หลุดอีก โอเคนะครับเมื่อกี้เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับอยู่ดีแม่งก็หลุดเฉยเลยนะครับ แม่งมาจากทางนู้นกูตายแน่นอน หาที่หลบแบบ โอเคมาในจังหวะเนี้ย ไม่มีทุกสิ่งไม่มีอะไรขัดขวางแล้ว อันดับแรกปาดักไว้ก่อนเลยไม่ได้แหลก ตูม นั่นแหละโดนไปคนนึง แค่คนเดียวเราก็เอานะครับ อุ้ยแม่งจะตายของแท้ มา กูไม่ไหวแล้วในจังหวะเนี้ยมันต้องเล่นของหนักแล้ว
Keep moving. The jamming system, it's up on the second tier.
มาเลยอีหนูอีหนู ขึ้นอีก2ตัวมาแน่นอน มาแน่นอนมันมาแน่นอน เล็งทำไมเรา มาทีนี้แหละ ไอ้พวกนั้นน่ะ มาสิวิ่งมาวิ่งมาไหนตรงไหนอีก
Thermite on the jammer's power supply. We'll cover.
มันโอ้ยอะไรวะ มันคุมมันดูแลสัญญาณอยู่นะครับเราต้องไปจัดการมัน เอ้ยโอ้ยโอ้ยจะ เอ้ยจะโอ้ย โอ้ยชิบหาย ชิบหายจะตาย อ้าวนึกว่ามีโน้ตบุ๊กให้เก็บนะครับเห็น เยอะๆ เห็นโน้ตบุ๊กเยอะๆนะครับ เก็บแล้วไม่รู้ได้อะไรนะครับอะไรอ๋อโอเค C4 ไปแล้วเพื่อน นับ1 2เสาสัญญาณหล่นนะครับ คือหน้าที่ของเรานี่มาทำลายเสาสัญญาณ นะฮะ โอเคเพิ่งรู้ <laughs> เพิ่งรู้นะครับ เรื่องอะไรอะ นั่นรออะไรครับ
Roger 01. All systems are operational.
หลบ
We're sending a Black Hawk to your location for exfil.
RPG มาตั้งไหน
ETA 3 minutes.
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
ISR is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OPCON on a fully armed Predator.
Frost, establish an uplink with the Predator and buy us some time.
โอเค ฮะกดเลข4เดี๋ยว กดเลข4ทำไมวะ อ๋อโอเคเป็นขีปนาวุธ เล็งไป โดนเต็มเต็ม เดี๋ยวใช้ใหม่อีกทีนึง คราวนี้ต้องใช้กับเครื่องบินนะครับแต่ก่อนเครื่องบินน่ะ ขอให้พวกนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยกูจะตายกูจะตาย เดี๋ยว แป๊บนึงครับ อย่ามัวเล่นเอ้าต้องนั่งเหรอ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับแล้วจังหวะนี้มันยิงมาอย่างนี้เอาโดนไหมนะเอาเต็มเนมนะครับมันไงไอ้ฝั่งนู้น ไอ้ฝั่งตรงนู้นยังยิงยังยิง ยังยิงมาอีกยังยิงยังยิง อ้าวฮอมารับแล้วครับในจังหวะนี้ยังยิงอยู่ต่อครับ ไปเร็ว ยิงคุ้มกันอยู่ คุ้มกันให้อยู่ไป กูก็ไปด้วยเอ้าไปไม่ได้เอ้า มันต้องร้อยมีปุ่มกดก่อนถึงจะไปได้ อ้าวณจังหวะนี้ เก๊กลิง
Metal 01, stand by for new mission directive.
เด็กลิงมาเต็ม มาเต็ม ในวันนี้มาเต็ม
Over.
Roger, Overlord, send it.
โอ
We have multiple Russian warships near our ports.
้ ลิง
We sent the SEALs to assault the command vessel.
สนุก มากบอกเลยครับ
Proceed to New York Harbor to assist.
ข้างล่างนี่มีไหม
Copy your last.
Metal 01, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
วันนี้
Enemy bird incoming!
เฮ้ยโอ้ขาศึกแน่นอน มาอย่างนี้รู้เลย รู้เลย
Stay on him!
ตาย ตาย ต้องตาย อย่า เฮ้ย โอ้โห สนุกมากครับ ขอเงียบสักแป๊บหนึ่งนะครับ ขอตั้งใจยิงหน่อยนะครับ
Heavy fire!
นะ สงสัยเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ต้องยิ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 งไล่ยิงไล่ ยิงไล่ยิงไล่ ตัวนี้มันจะมาทางนี้ตัวหนึ่งนี่ไง ตัวนี้แน่นอนยิงเราเนี่ย เฮ้ยจะตายแล้วเอ้ยล้มอ่ะ โอเคนะครับเอาใหม่ เอาใหม่ คราวนี้ จะไม่ตาย ต้องไม่ตาย ต้องตายดิวะ เนี่ย เล็งดีๆแล้วเนี่ย เล็งดีๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ด้วย ตรงนั้นด้วยตรงนี้ด้วย ตรงนี้จัดการเร็วโอเคจัดการไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวตรงนี้ตัวเดียวนะครับ โอเคจัดการแล้วอ่ะ เอา เครื่องบินหายไปเลย โอ้งงโอเคโอ้รอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ก็จะผ่าน 2-3 ด่าน 2-3 ตานะครับหลายรอบด้วย ครับเอายังโอ้โหยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีก ต้องเล็งยิงแล้วอย่างวันนี้
Frost, can you get a beat on him?
มันควรจะต้องเล็งยิงตั้งแต่นานแล้วล่ะครับ แต่คือแบบไม่ค่อยชอบซูมๆเท่าไหร่ชอบอย่างนี้มากกว่ามัน แลมโบ้มากกว่านะครับ มาตรงเนี้ย ช่องแคบมาเลกา เอาตัวเลยใครจะพังก่อน พังแล้ว เดี๋ยว กูว่าแล้วกัน เต็มหน้า ปืนตกลงไปเลยจังหวะนี้ ถัง เดี๋ยว เครื่องบินมันจะตกไหมเนี่ยอย่าตกนะ จะตกปะวะ หมุนติ้วติ้วอย่างนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตกสูง ใบพัดนี่ปั่นกับ ตึก แต่สรุปก็ไม่ตก นะครับเป็นเครื่องบินที่อมตะมาก จังหวะนี้ตึกพังไปแล้ว
1, we are en route to the harbor. Over.
Roger, 01. The skies are clear. Good luck. Out.
โอเค จบไปแล้วนะครับ
This is Lightning 3-1. Guidance systems are back online. Standing by with a full payload of JDAMs. Requesting clearance.
Lightning 3-1, you are cleared to engage.
Bringing the hard deck. DOT 5 seconds. Weapons away.
Verify initial strikes on the Predator feed.
Sir, appears all sites have been neutralized.
Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river.
What's our next target?
The Russian command vessel is an Oscar II submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack.
Roger, what's the mission?
Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck.
Kit up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel.
I thought it collapsed.
It did.
In position.
SDV Team 4, this is Metal 01. Radio check in the blind, over.
Roger, 01. We have you 5 by 5. Phase line Echo secure. We have execute authority.
โอเคนะ
We're 1 minute out.
Copy that. Just don't start the party without us.
16 นาฬิกานะ ครับ ที่นิวยอร์ก
Almost through.
ตอนนี้เหมือนเรากำลังทำอะไรอะออกเหล็กอะ
Primary entry point is open.
เหมือนกำลัง
Stay tight. Easy to get separated down here.
อ๋อ โอเคในวันนี้ มีเครื่องอะไรด้วยเนี่ย โอ้โห แล้วที่นี่ที่ไหนวะครับ ใต้น้ำเหรอ ใต้ท่อน้ำเหรอเนี่ย ใช่เหรอครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวลากับท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ